ไม่เชื่อเลยว่าพอลล่ามา คืออันนี้คือนอกนอกจากละครแล้วนะ เราไม่ได้เจอกันเลยเนอะนานมากแล้วอ่ะ
อ่านาน
อาจจะ
มากๆตั้งแต่ไม่อยากจะนับกี่ปี
ใช่ ไม่ได้กันนะแต่ละคนที่มานี่นับทีนี่แบบ
ไม่กี่ปีนี้เอง
เหนื่อยเลย แต่ดีใจจริงๆที่วันนี้พอลล่ามา
ใจด้วยค่ะ Nice to see you again นะคะ
Yes
<laughs> เขิน
me too
เขินปะ
โอเคอ่ะมาแล้ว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 
Oh hi
อ่ะ
เอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
แสดงว่าง้อสำเร็จแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
น้องเป็นแล้ว
อ่าโอ้วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับโอ้โหดีใจมากเลย
เฮ้ยโอเค แต่ก็เข้าใจได้ เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
เพราะจริงๆแล้วพอลล่าเนี่ย จริงๆก็เป็นนางเอกของ D2B ทุกคนนะ
อ่าใครจำได้บ้างครับพอลล่าเล่นมิวสิกวิดีโออะไรเพลงของเรา ถูกต้องโอ้เป็นไง
เก่งมาก จริงวันนั้นก็คือแบบผิวโล่งเนาะ
ใช่เป็นไงบ้างครับพอลล่าเล่าความรู้สึกมาคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นไงบ้างความรู้สึก
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นใช่ไหม
สุด
แสดงความตื่นเต้นแบบว่าเหมือนไม่ใช่ลูกครึ่งอ่ะ <laughs> ความมั่นใจที่เคยมีแต่ก่อนนี่ก็คือแบบยังไงอะบีมตลอดเวลาแล้วคือจะอยากซ้อมมากซ้อมอีกได้ไหมซ้อมขอซ้อมอีกหน่อยขออีกอะไรอย่างเงี้ย
ๆขอซ้อมอีกพันรอบได้ไหมคะ
ขอบคุณนะครับที่มาช่วยทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้มันแบบโรแมนติกมากๆเลย
ใช่
Thank you so much ขอบคุณที่ชวนมานะคะ
ขอบคุณนะครับ
Thank
ขอเสียงดังๆให้คุณเจด้วยนะครับคุณเจของด้วยอ่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวให้ทุกคนมายืนตรงกลางดีกว่ายืนตรงกลาง
เออ
โอ้ย
เออนี่ไงพอลล่ามาแล้วเนี่ย
ตายแล้ว
นี่ไง
พี่พอลล่าจะตายไหมนะ
จริงๆก็ สวย
เออทีนี้เป็นไงครับวันนี้ได้มาขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็ได้มาได้ใส่ชุดวัชระสักที
ค่ะ
เออขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณเฮียฮอมากๆเลยนะคะ เคยแต่ขี่รถเครื่องตามพี่แดนพี่บีม วันนี้ได้ขึ้นมายืนอยู่ข้างๆแล้ว หนูจะบวชให้เฮียฮอ
โทษนะ ตอนแรกก็ดี แกจะไม่เอาตอนแกไปบวชให้เขาเลย
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่แดนพี่บีม
ขอบ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณในมุมของศิลปินด้วยที่
ใช่
เอ่อเจนนี่รักพวกเรามากขนาดนี้นะครับ ก็เป็นตัวแทนของแฟนคลับทุกคนทำให้เรารู้ว่าเวลาทุกคนรักเราเนี่ยความรู้สึกของทุกคนเป็นยังไง
ใช่ครับขอบคุณมากครับแต่พี่ติดใจอยู่อย่างหนึ่งคืออันนี้คือที่แสดงออกตลอดมาตอนที่ซ้อมทั้งที่แบบว่าเวลามาเจอหน้าพี่เนี่ยคือพี่งงบางทีเหมือนแบบเหมือนเกลียดพี่มากกว่าที่จะชอบ
เขาเขิน
คือแบบ
อายแล้วอายแล้วอ่ะบีมบีมบีมลองลองขอบคุณเขาดีๆอายแล้วอายแล้วให้เขาบอก
เออเออแบบพอลล่าเหมือนแบบเจอพอลล่าเมื่อกี้ที่แบบเอ๊ะ hello อ่ะเออเออกอดแล้วให้กำลังใจ
เอ อ
เต็มที่เลย
ขอบคุณมากนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงตากล้องหนูอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อ
เขาไม่
โอ้ตัวเล็กตัวเล็ก ขอบคุณมากนะขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากๆจริงๆทำให้เวทีนี้สนุกสนาน
ขอเสียงให้เจนนี่ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณด้วยค่ะ
นะครับ
แล้วก็พี่ลงพี่โก้นะครับ คือเอาอย่างแรกเลยอยากถามก่อนเลยว่าไอ้เวลาตบหัวกันโป๊ะเนี่ยไม่โกรธกันหรือไง
โกรธ แต่ว่า
เอาดีๆเอาดีๆเดี๋ยวคนดูเนี่ยหนูว่าโดนด่าคนเดียวเลย
กูก็เอาดีๆแล้วไงโกรธแต่ว่าโกรธก็ลืมไปเพราะว่าเป็นน้อง
อ่า
รักน้องเป็นพี่เป็นน้องกัน
คือจะบอกว่าเวลา
ทุกเรื่องเล่นกันแบบนี้
อ๋อ
ไม่
บนเวทีเนี่ย
หรือ
มันเท่ากันหมด
เราไม่
หรือจริงๆแล้วมันไม่เจ็บเหรอครับมันจะแบบตีเล็บ
ไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเหรอครับ
ตลกตบเป็นไม่เจ็บ
แค่โบท็อกย้ายที่
อ๋อ
ยังไงก็เป็นมันเป็นยังไงคะ
เนี่ยเนี่ยโทษนะพี่ลงโทษนะเนี่ยเนี่ยไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บเลยครับ
ไอ้เกียร์ก่อนดีกว่า
ก็ลองพี่ลง
เอาตกลงว่าโกรธไม่โกรธ
ไม่ว่าไม่โกรธแบบรักแบบน้องนี่น้องเลย
อ่า
นี่คือพี่นี่
คือ อยู่กันมายี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีอะที่เจอกันมา
ยี่สิบกว่าปีที่อยู่ด้วยกัน
หนังเรื่อง
เพราะว่า
อะไรวะเนี่ย
โกรธกันไม่โกรธเหรอไม่โกรธนะ
อันนี้ไม่กดเนาะ
จริงๆเนี่ยบอกเลยว่าเวลาเราได้เห็นอย่างเงี้ยเห็นเจเห็นดื้อแล้วก็มีพี่แสบพี่สองหรือได้ทบทวนความหลังเนี่ยมันมันทำให้เรามีความสุขขึ้นมากจริงๆแล้วก็
อ่า
ทีเว้ยสัส
เขากำลังจะพูดปิดดีๆอยู่แล้วอ่ะ
ขายิ่งไม่ก็ดีอยู่
ยังไงได้มาทบทวนความแบบหนังของเราแสบสนิท
คือมันเป็นไวรัลเยอะมาก
ครับ
ในในในหนังแสบสนิทแล้วก็คนชอบก็เยอะแล้วคนก็จดจำฉากลวกก๋วยเตี๋ยวฉากสักยันต์อะไรอย่างนี้แล้วฉากร้องเพลงตาลาบาวเออ
ครับ จริงก็คิดเอาจริงๆก็คิดถึงนักคอมมากๆเนาะ
อ่า
จริงๆคืออย่างที่บอกตอนเราซ้อมกันว่าว่า ถ้าแกยังอยู่แกคงได้มาบนเวทีนี้แล้วคนได้เห็นแกเล่นมีมอีกหลายฉากเลย
อืมใช่
ก็คิดถึงแก
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่มาสร้างเสียงหัวเราะให้กับสถานที่แห่งนี้ขอเสียงดังให้
ขอบคุณนะครับ
ครับ
AuraWong ด้วยครับขอบคุณครับไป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 
มาก ไป
ไปได้แล้ว
กอดเลยไงไม่กอดเลย
ลงทางโน้น
กอดผมขอผมกอดบ้างสิ ไม่ไม่กอด
วิ่งตามมาแล้ววิ่งตามมากอดแล้วเนี่ย
ป่าป่าป่า
ไปค่ะ